เมื่อวานนี้เป็นประเด็นร้อนระอุนะครับ เรื่องของดราม่าในวงการนางงาม
ค่ะ
สาเหตุมันเกิดขึ้นมาที่ทำให้ร้อนในโลกโซเชียลเพราะว่ามีการไปโพสต์ลองหนึ่งพร้อมไหมลูก
รองหนึ่งไม่ใช่ตำรวจนะ <laughs> ค่ะ
อ่าอีกคนเนี่ยนะครับที่เป็นนางงามรุ่นพี่ก็โพสต์บอกตายแล้ว
อ่า คุณทำเสียงตายแล้วใหม่สิ
งดทาสหวาน น้ำตาลปลอมมากเอาสิครับเป็นเรื่องแต่ว่ามันมีสาเหตุสาเหตุเกิดจากอะไรไปติดตามในสรุปข่าวบันเทิงครับ
ค่ะ
เช้าตรู่ของวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคม ประเทศไทยต้องจารึกชื่อของน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ Miss Universe Thailand สองพันสิบหก ที่ถูกประกาศชื่อให้เข้ารอบเป็นหนึ่งใน หก คนสุดท้าย บนเวทีการประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง Miss Universe ถือเป็นการเข้ารอบลึกที่สุดของสาวไทยในรอบ ยี่สิบแปด ปีบนเวทีนี้ โดยการเข้ารอบ หก คนสุดท้ายของน้ำตาล ถือเป็นการปลุกกระแสนางงามให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้ง ภาพการต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิอันแสนจะอบอุ่น จากแฟนชาวไทยก็ทำให้เห็นว่าแม้เธอจะพลาดมงกุฎอันทรงเกียรติ แต่ก็ได้ใจจากคนไทย และทำให้คนไทยได้มีความสุขไปชั่วขณะหนึ่ง และเมื่อเริ่มมีชื่อเสียงและมีงานอีเวนต์เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แน่นอนว่ากองประกวดในนามบริษัทจันยี่สิบห้า จำกัด ที่มีคุณแดงสุรางค์เปรมปรี นั่งแท่นเป็นหัวเรือใหญ่ จะเข้ามามีบทบาทและดูแลในส่วนของการรับงานเป็นเวลา สาม ปี ตามสัญญาของกองประกวด และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวลือ ที่ว่าน้ำตาลเตรียมโบยบินฉีกสัญญากับต้นสังกัด และมารับงานเองอย่างเต็มตัว โดยแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของน้ำตาล ได้เผยว่าการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว เป็นจุดแตกหักที่ทำให้มีข่าวลือร้อนแรงเพียงนี้ ซึ่งเธอได้ระบุว่าทางกองประกวดได้ส่วนแบ่งไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เลี้ยงนางงาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำตาลได้รับส่วนแบ่งไปเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าอัตราการจ้างงานที่ หนึ่งหมื่น บาท น้ำตาลจะได้ค่าตัวไปเพียง สองพัน บาทเท่านั้น และยิ่งตอกย้ำข่าวลือว่ามีมูลอย่างแน่นอน ก็คือการที่กองประกวดได้นัดรวมตัวนางงามรุ่นเก่าแบบเฉพาะกิจ เพื่อพูดคุยในเรื่องบางอย่าง โดยหลังจากนั้นเลขาของคุณออนชิชยากันนสูตร ผู้จัดการกองประกวด ก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ในเชิงว่ารองหนึ่งพร้อมไหม ถือเป็นการส่งสัญญาณที่บอกว่ากำลังจะปลดน้ำตาลออกจากตำแหน่ง และให้รองอันดับหนึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งแทน ในระยะเวลา ห้า เดือนสุดท้าย ก่อนจะสละตำแหน่งตามอายุการประกวด โดยล่าสุดนะคะ ทางกองประกวดก็ได้ออกมายืนยันถึงข่าวลือนี้แล้ว ว่าจะไม่มีการปลดน้ำตาลออกจากตำแหน่ง Miss Universe Thailand อย่างแน่นอน และน้ำตาลยังอยู่ในความดูแลของกองประกวด ซึ่งสัญญานั้นนะคะ ได้ระบุชัดเจนว่าน้ำตาลมีสัญญาในฐานะการดำรงตำแหน่ง Miss Universe หนึ่ง ปี รวมทั้งสัญญาละครอีก สอง ปี และถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ทางกองประกวดก็จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ ส่วนทางฝั่งของน้ำตาลตอนนี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ มีเพียงแค่แสดงความเห็นต่อแฟนคลับว่าไม่ทราบถึงข่าวลือการปลด หรือกรณีการฉีกสัญญาแต่อย่างใด แต่ในวันนี้เวลาประมาณ หกโมงเย็น น้ำตาลได้มีชื่อเข้าร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวคงจะออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้ ในมุมมองของตัวเธอเองอย่างชัดเจน ให้ได้รู้กันไปเลยว่างานนี้จะอยู่หรือจะไป